สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 17 นะคะกุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันแห่งโชคลาภแล้วก็สีส้มนะคะสีส้มสีแสดนะคะเป็นสีแห่งโชคลาภนะฉะนั้นใครที่ใส่สี ส้มสีแสดในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็เสี่ยงโชคนั้นมักที่จะได้รางวัล <laughs> ว่าอย่างนั้นค่ะนะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องคะเนาะก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนาะเราก็จะต้องทำอารมณ์ให้เย็นนะคะแล้วก็นอนอย่าดึกนะคะไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนขอพรนะคะแล้วใครที่ท่องคาถาเงินล้านได้ก็ท่องนะคะท่องจนกว่าเราจะหลับนะคะกี่เที่ยวก็แล้วแต่นะคะคาถาเงินล้านนั้นเนี่ยมีพลังจริงๆนะคะพลังบวกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะลองทำดูไม่เชื่อเนาะลองดูนะคะพี่น้องแล้วก็ใครที่ต้องการเลขนำโชคนะคะก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะแล้วก็มีเลขแนวทางนะคะรัฐบาลของคุณป้าแดงมหัศจรรย์แห่งตัวเลขด้วยนะคะก็ไปดูในคลิปนั้นรวมนะคะ จะไม่ออกคลิปซ้ำซ้อนนะคะพี่น้องค่ะหน้าใครดูแนวทางตัวเลขประจำวันเกิดให้ไปดูใน ดวงใครเฮงมีโชคลาภได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละเรามาดูกันเนาะว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นจะต้องนะคะระมัดระวังหรือจะมีโชคมีลาภเข้ามาหรือเปล่านะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นี่เฮงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนะมีความรู้สึกว่าเฮงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีเหรียญขึ้นนะมีเหรียญขึ้นนะ3เหรียญด้วยนะคะ3เหรียญก็คือแน่นอนล่ะค่ะเนาะเรื่องของการเงินไหลเข้ามาแน่ในวันพรุ่งนี้โดยอย่างเช่นใครที่ขายของอยู่ก็จะมีนะคะลูกค้าเข้ามาอุดหนุนราคาในวันพรุ่งนี้แต่ว่าขึ้นซาตานก็อาจจะเสี่ยงโชคได้แต่อย่าเกิดความโลภนะคะซาตานนะคะเสี่ยงโชคได้แต่อย่าเกิดความโลภนะคะพี่น้องค่ะนะส่วนเรื่องของการงาน บางท่านนั้นอาจจะดีรอจังหวะรอโปรเจกต์งานเนาะ ที่จะขยับขยายนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนงานได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับ9ดาบเนาะแต่เรื่องเงินดีมากพี่น้องวัน อาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินดีมากค่ะพี่น้องค่ะนะเรื่องเงินดีมากค่ะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ป้าหมอคิดว่าพี่น้องวันอาทิตย์มีโชคมีลาภเข้ามาแน่ค่ะ ชัวร์เอาแค่นี้ไม่พูดมากเจ็บคอแต่อย่าเกิดความโลภค่ะพี่น้องค่ะ เอาละมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะนะตอกเหรียญอยู่ ตอกเหรียญอยู่ปั่นเงิน ปั่นเงินนะคะ8เหรียญนี่ก็ดีนะคะการเงินก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขึ้น นะถึงแม้ว่าจะตอกโดยลำพังก็คือต้องหาได้ด้วยตนเองนะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยนะคะแล้วก็1เหรียญในวันพรุ่งนี้อาจจะเด็กให้โชคนะคะ ได้โชคลาภเข้ามาด้วยได้โชคลาภเข้ามาด้วยแน่นอน มีเงินเข้ามาแน่นอนถึงแม้จะไม่มากมายอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่มากมาย ยังไงก็แล้วแต่พี่น้องวันจันทร์ก็มีเงินเข้ามาแน่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะขายของดีส่วนเรื่องการงาน นะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆวางแผนวางโครงการงานนะคะ ในส่วนของกิจการก็แล้วแต่ในส่วนของพนักงานประจำก็แล้วแต่เนาะดูว่าแล้วพี่น้องวันจันทร์เริ่มได้เลยค่ะในวันพรุ่งนี้ทั้งเรื่องของการเงินและเรื่องของการงานถือว่าเจ๋งมากนะคะโดยเฉพาะโปรเจกต์งานนะคะเลื่อนเป็น step เลยนะคะพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ทั้งงานทั้งเงินดีเยี่ยมค่ะดีเยี่ยมค่ะพี่น้องขานะอนุญาตให้ลงทุนได้นะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันโอ้ย The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์จะมีเด็กอายุน้อยกว่าพี่น้องวันอังคารนำโชคลาภมาให้นะคะมีเงินหมุนเข้ามาแน่นอนหมุนลงทุนหมุนใช้จ่ายไม่สะดุดต่อไปนี้การเงินของพี่น้องวันอังคารไม่สะดุดนะคะพี่น้องคะไม่สะดุดจริงๆเนาะเอาอย่างนั้นกันค่ะและสุดท้ายไพ่ทักว่ายังไงเนาะในวันพรุ่งนี้ก็อารมณ์เย็นๆนะคะเขาเรียกว่าอย่ากลางอย่ากลางนะคะอย่าใช้อารมณ์ไม่งั้นลูกน้องบริวารนะคะที่อยู่ข้างเรานั้นจะวิ่งหนีหมดนะคะพี่น้องคะนะเหตุการณ์เดียวก็คือเรื่องของอารมณ์เป็นหลักค่ะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ ป้าหมอถือว่าพี่น้องวันอังคารก็แจ่มค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้าง สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันนั้นเนี่ย น่าจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะ10 ดาบขึ้นในไพ่ตัวตนละค่ะในวันพรุ่งนี้นะทำนายแค่คลิปให้แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะเริ่มต้นใหม่หมดเลยบางท่านคำว่าเริ่มต้นใหม่ก็คือบางท่านอาจจะจบงาน ออกจากงานเดิมแล้วก็เริ่มต้นงานใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้มี เขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรดีๆนะคะมีคนอุดหนุนมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะโดยเฉพาะคนรักนะคะคนรักคนในครอบครัวเนี่ยได้เลิฟเวอร์ขึ้นมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนละค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้นะคะหรือได้อะไรมาแบบเบิ้ลๆละค่ะพี่น้องค่ะเนาะบางท่านมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อาจจะไปไกลหน่อยนะคะพี่น้องค่ะนะไปต่างจังหวัดไกลๆไปทำงานนะคะไปทำงานหาเงินหาทองก็คือพี่น้องวัน พุธกลางวันนะป้าหมอถือว่าพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ร้ายนะคะอันนี้ก็คือ10ดาบนั้นป้าหมอจะทำนายในลักษณะของการที่ว่าจบในเรื่องแย่ๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคือพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนะคะหนักหัว หนักสมองนอนไม่ค่อยหลับนะคะตึงเครียดนะกังวลนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องจ๋านะสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคอันนี้ก็เตือนอยู่เสมอเนาะถ้าเราไม่เอาอะไรที่มันหนักๆออกจากหัวซะบ้างเนี่ยเราก็จะหนักแบบนี้ค่ะลุกไม่ไหวเนาะในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าไม่ได้ร้ายนะคะยังคงที่จะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ถ้าสมมุติว่าขึ้นไพ่หมายเลข4จักรพรรดินะคะพี่น้องค่ะเนาะเราก็สามารถที่จะเอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดได้เลยค่ะนะควบคุมเรื่องราวต่างๆได้แต่ย้ำเน้นในวันพรุ่งนี้นะคะตัดสินใจอะไรจะต้องมีข้อมูลนะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ดีไพ่ทักนะเป็นราชินีนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ดวงนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงก็สามารถที่จะควบคุมจัดการอะไรต่างๆได้นะคะด้วยพระราชินีนะคะส่วนเรื่องการเงินไม่น่าที่จะมีปัญหาค่ะให้ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะเรื่องของความวิตกกังวลลงนะเรื่องของ ความวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะและก็ความที่เราใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะมันจะไม่เกิดผลนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนอ่ะแค่นี้ทักค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะก็คือนะราชินี สำหรับราชินีก็คือเรื่องของว่าเซนส์พิเศษแรงๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยใครที่มีเซนส์พิเศษแรงๆฝันแม่นนี่นะก็จัดหน่อยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดี <laughs> แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาอุดมสมบูรณ์นะคะในวันพรุ่งนี้อนุญาตให้เสียงได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีถือว่าแจ๋งมากค่ะมีเงินเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของเครดิตยังคงมีเครดิตอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะสำหรับ6เหรียญนะคะยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะยังคงมีเงินทุนเข้ามานะคะฉะนั้นเรื่องการเงินโอเคมากนะส่วนเรื่องบริวารก็โอเคค่ะได้รับการสนับสนุนในส่วนของบริวารครอบครัวคนรักเนาะก็แสดงว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ดีเยี่ยมนะคะในอีกหนึ่งวันเกิดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ขอให้พี่น้องวันพฤหัสบดี เฮงๆค่ะ โอเคมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ศุกร์ทุกวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ย ก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะคะบางท่านก็อาจจะ เกิดรักหวนก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ6ถ้วยนะคะไพ่ตัวตนขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะบางท่านก็ได้ร่วมฉลองนะคะมงคลสมรสฉลองความสำเร็จ อย่างใดอย่างหนึ่งในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์ก็ถือว่าโชคดีนะคะ และก็เฮอร์มิสไปทำบุญให้ทานนะคะ บางท่านนั้นก็ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะทำบุญเนาะเนื่องจากว่าวันมาฆบูชาสาพี่น้องวันศุกร์บุญเกื้อหนุนนะคะ ครูบาอาจารย์เข้าข้างละเที่ยวนี้นะคะน่าจะหมดทุกข์หมดโศกนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภตามมาแน่นอนนะคะส่วนในลักษณะของไพ่แบบนี้นะคะก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของบริวารนิดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้หุ้นส่วนไม่ค่อยโอเคนะคะใครที่คิดจะลงทุนลงหุ้นส่วนอะไรนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังให้ดีนะคะถ้าเลื่อนไปก่อนได้จะดีส่วนใครที่ฝากคนอื่นซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อรางวัลหรืออย่างไรนั้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะ <laughs> นะคะดูว่าเราจะไม่ได้เต็มแรงนะคะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะพี่น้องจ๋านะโดนหักหลังยังไงก็ไม่รู้นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะระมัดระวังนะคะอันนี้เลยค่ะระมัดระวังเรื่องของความดันไขมันด้วยนะคะมีโอกาสที่จะกำเริบได้นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้เอ็นข้อกระดูกก็ไม่ค่อยที่จะโอเคฉะนั้นระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษค่ะโอเคขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นก่อนหน้านี้ยุ่งยีรุงตุงนังนะคะเรื่องงานเรื่องบริวารนะคะดูว่าจะไม่ลงตัวนะเรื่องระบบงานไม่โอเคนะคะดูว่าจะแบบว่าอึดอัดนะคะนี่ทำงานก็ค้างๆแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเซ็งๆยังไงก็ไม่รู้นะคะทำตัวเองให้กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยเข้านะคะพี่น้องขาเนาะเพราะว่าสีถ้วยนั้นดูว่าจะเซ็งนะในบริวารคนรักนะคะคนที่รอบข้างเราแต่ยังไงแล้วเนี่ยยังคงที่จะมีบริวารนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนรักของเรายังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีละค่ะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันเสาร์ขานะในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องอาหารการกินนะคะในเรื่องความเป็นอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ดีนะพร้อมแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าในบางครั้งไม่ได้ดังใจมากกว่านะฉะนั้นแล้วอันนี้เราต้องปรับที่ตัวเองค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ได้แย่นะคะเป็นไพ่กลางๆเนาะดูว่าไม่ได้ดังใจมากกว่าค่ะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะพี่น้องวันเสาร์นะเอาละฉะนั้นมาหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะในวันพรุ่งนี้ นะคะให้มีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะให้ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ให้มีเม็ดเงินเข้ามามีกำไรเข้ามาค่ะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะนะสวัสดีค่ะ